ทุกคนว่ามันจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าเราสามารถใช้จอยสติ๊กแบบนี้ในการขับรถได้ นี่คือรุ่นเดียวค่ะที่มาจัดแสดงในครั้งนี้ที่เป็น fully autonomous คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนเองได้เลยค่ะ เปิดประตูด้วยการจดจำใบหน้าเป็น face detection ค่ะ มันก็พูดซะแบบนั้นก็ดูไม่ค่อยมงคล แต่ก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะจริงๆแล้วอะค่ะ เพราะว่าตัวกล่องอะเขามีความดีไซน์เหมือน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นปีที่เราได้เห็นเรื่องล้ำๆที่เป็นความฝันที่เป็นความจริง อย่างเช่นรถยนต์บินได้ด้านหลังนี้ รถยนต์พลังงานทดแทนอย่างพลังงานไฮโดรเจน รวมไปถึง Self Driving Car บอกได้เลยว่าในอีกไม่นานนี้จะมีการผลิตวางจำหน่ายจริง และได้ใช้จริงกันด้วยค่ะ และตอนนี้นะซียืนอยู่ในบูธของบริษัทอากาศยานนะคะ ที่ฮุนไดได้สร้างขึ้นเนี่ยชื่อว่า Supernal นะคะ ตอนนี้ด้านหลังซีคือรุ่น Hyundai เอส เอ ทู ค่ะ รุ่น เอส เอ วัน ตอนที่มาโชว์ครั้งแรกใน ซี อี เอส เนี่ยก็สะพรึงมากนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่กว่านี้พอสมควรนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวที่มาโชว์ตรงนี้หน้าตาคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์ค่ะ แต่ว่าบวกกับโดรนนะในการแบบเป็นอากาศยานที่ฮุนไดเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นอากาศยานแบบไร้คนขับได้ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออะไรเนี่ยสามารถ manual ได้ นั่งได้ทั้งหมดนะคะ สี่ ที่นั่งด้วยกันนะคะ โดยบวกที่นั่งคนขับอีกหนึ่งเป็นห้านะคะ จะเห็นว่าที่นั่งคนขับอีกหนึ่งที่นั่งเนี่ยอยู่ด้านหน้าค่ะ ปัจจุบันนี้นะฮุนไดตั้งเป้าว่าในปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยจะใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆ โดยการรับส่งผู้โดยสารจากจุด A ไปสู่จุด B นะคะ ในระยะทางประมาณ สี่สิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ความเร็วของตัวนี้ที่สามารถทำได้เนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่ามันจะไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องฝ่าการเดินทางแบบขนส่งสาธารณะ แต่อาจจะแลกมาด้วยราคาการเดินทางที่ค่อนข้างสูงค่ะ แต่มั่นใจว่าจะเป็นทางลัดที่การจราจรทางอากาศในอนาคตเนี่ยคงจะต้องนึกถึงค่ะ มาดูกันใกล้ๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆที่บินมาถึงลาสเวกัสเลยได้มาชมยานยนต์แห่งโลกอนาคตขนาดนี้ ปัจจุบันนี้ยานยนต์โลกอนาคตตัวนี้นะถูกดีไซน์ใน สอง แนวคิดแบบ two in one ก็คือการนำความคิดของยานอวกาศมาบวกกับยานยนต์ค่ะ มองจากข้างหน้านะคะ เราจะเห็นใบพัดเพียงแค่ สี่ ตัวค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเดินมาข้างหลังนะคะ เราจะเห็นว่ามีใบพัดทั้งลำเนี่ยคือ แปด ตัวด้วยกัน ซึ่งเขาเคลมว่าเสียงเงียบมาก การขึ้นลงนะ เสียงจะอยู่แค่ประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างการบินเนี่ยจะมีเสียงอยู่แค่ สี่สิบห้า เดซิเบล เบากว่าเครื่องล้างจานบ้านเราอีก หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอส เอ ทู ตัวนี้นะคะ สามารถบินเหนือพื้นดินได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครๆทำรถอยู่ดีๆ แล้วมาทำยานบินแบบนี้ได้ใช่ปะซีก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า โอ้โห อุตสาหกรรมการบินเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะ พวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมอยู่ดีๆ การที่ฮุนไดเนี่ยประกาศเปิดตัวการทำยานบินโดยสารส่วนบุคคลแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องธรรมดาธรรมดานะคะ แต่แน่นอนค่ะ คอนเซปต์ของ eVTOL หรือว่า eVTOL เนี่ยนะคะจะเป็นยานบินที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบินสูงเหนือพื้นดินเนี่ยได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เมตรเหนือพื้นดินค่ะ และด้านข้างนี้ตอนนี้ซีกำลังอยู่กับโถงด้านในทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าแนวการนั่งโดยสารเนี่ยเหมือนกับรถเลยล่ะค่ะ นั่งกันได้ สี่ คนรัดเข็มขัดกันแบบเครื่องบินนะคะ และด้านหน้านี้มีระบบในการควบคุมการบินที่ค่อนข้างจัดเต็มอยู่นะ ระบบสำคัญอย่างเช่นการส่งกำลังระบบการควบคุมการบินหรือระบบการบินเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ รวมไปถึงส่วนประกอบในการสำรองระบบสำคัญสำคัญเนี่ยผ่านมาตรฐานเครื่องบินทั่วโลกมาแล้ว จริงๆ แล้วซอฟต์แวร์ของเครื่องบินปัจจุบันเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนอกจากการขึ้นกับลงเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์การบินอัตโนมัติอยู่แล้วในตัวของเครื่องบิน ดังนั้นเนี่ยยานบินส่วนบุคคลลักษณะ eVTOL แบบนี้เนี่ยเราก็คงจะพอเดาได้ว่ามันเป็นอัตโนมัติเลยทีเดียวนะคะ ที่เขาจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบแปด ต้องบอกว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของทางฮุนไดจริงๆนะคะ เพราะว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ของ CES ในปีนี้เนี่ยได้มาอวดโฉมรุ่นล่าสุดแบบนี้เราก็คงตั้งตารอคอยค่ะว่าแท็กซี่บินได้อยู่ไม่ไกลเกินกว่าความเป็นจริง แต่ก็ไม่เร็วเกินกว่าความเป็นจริงค่ะ เพราะว่ายังไม่แน่เลยว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบแปด นี้ มันจะสามารถนำมาใช้ในการขนส่งผู้โดยสารจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะคะ ภายในเมืองได้จริงหรือเปล่านะคะ เราก็อยากจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย สี่ ปีข้างหน้า เจอกันที่ประเทศเกาหลีซีเชื่อว่าเราได้นั่งแน่ค่ะ แท็กซี่บินได้ค่ะ ข้างในนี่คือแบบเป็นอะไรที่เจริญหูเจริญตามากๆนะคะ หลังจากเคียค่ะ ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเกาหลีนะคะ ไปได้ดีแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาสำหรับการผลิตรถยนต์ อี วี ในเชิงของการโดยสารแล้ว ปีนี้เขามาพัฒนาคอนเซปต์ในเชิงพาณิชย์ เอาไว้ใช้เนี่ยในการแบบบรรทุกสินค้านะคะ หรือว่าขนส่งผู้โดยสารมากขึ้น หัวใจสำคัญอยู่ที่แพลตฟอร์มด้านล่างของเขาค่ะ ที่สามารถพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยมาเชื่อมต่อได้เหมือนเป็นคอนเซปต์ของ modular ค่ะ นี่เป็นหนึ่งใน key concept เท่านั้นแต่จะเห็นว่ามันดูข้างในเนี่ยสวยงามสะอาดตาสบายตา ดูโล่งสายตามากๆ แล้วดูพวงมาลัยข้างบนสิคะ คุณเคยเห็นพวงมาลัยที่สามารถดันขึ้นไปแล้วแบบเอาไปจัดเก็บอย่างนั้นได้ไหม คือเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็น self driving car มากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็คือแบบดูแล้วมินิมอลมากๆค่ะ เบาะเนี่ยสามารถเลื่อนไปตั้งแต่แบบหน้าสุดยันแบบสไลด์ไปข้างหลังสุดก็ได้ค่ะ การที่รถมีจอแบบนี้นะคะ ก็จะ say hello เลยค่ะ เวลาที่เปิดรับผู้โดยสารขึ้นมานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมต่อกับคนขับรถมากยิ่งขึ้น รู้สึกว่ามัน friendly มากยิ่งขึ้น ต่อไปเนี่ยพอสื่อสารกันได้ดีขึ้นซีเชื่อว่ามารยาทในท้องถนนหรือความรู้สึกดีๆในแต่ละวันอาจจะเกิดขึ้นได้มากยิ่งขึ้น จริง ๆ แล้วตามข่าวค่ะเคียเองนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะพัฒนาเคีย พี วี ไฟ เนี่ยออกมาวางจำหน่ายกันแล้วจริง ๆนะคะ ซึ่งสามารถนั่งก็ได้จริง ๆ สาม แถวเลยนะคะ หรือว่าจะเคลียร์ที่นั่งออกมากลายเป็นรถบรรทุกไปได้เลยก็มีด้วยค่ะ ซึ่งคอนเซปต์แบบนี้ซีมองว่ามันสามารถแบบปรับแต่งได้ตามความต้องการ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเวลาเราจะใช้งานรถตู้จริงๆ ส่วนใหญ่เวลาที่เราอยากจะแบบปรับแต่งให้เบาะรถตู้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องไปพึ่งศูนย์ที่ทำการตกแต่งรถซึ่งใช้เวลานานมากๆ คอนเซปต์แบบนี้เนี่ยมันเหมือนถูกคิดเอามาปรับแต่งการใช้งานสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในอนาคตที่ไปได้หลายมิติจริงๆค่ะ อี วี ไฟว์ ในโมเดลนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อแนวคิดของคนที่จะขับรถพวก Ride Sharing ขับ Uber ขับ Grab อะไรแบบนี้เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตของคนขับเหล่านี้ที่เขาจะอยู่แบบต้องขับรถขนส่ง หรือว่าส่งคนส่งของอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยทั้งวันน่าจะเกิน แปดถึงสิบ ชั่วโมงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามพัฒนาแบบ space นะคะให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และคุณภาพชีวิตดีขึ้น อย่างเช่นพวงมาลัยเนี่ยผลักขึ้นไปได้สูงสุดแบบนี้เลยนะคะ พอถ้าเกิดช่วงไม่มีผู้โดยสารหรือพักทานข้าวอะไรแบบนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นตรงที่นั่งของคนขับ คนขับก็จะรู้สึกว่าโอเค ฉันมี space ของตัวเองนะ ฉันนั่ง แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะ นอกจากนั้นด้านหลังก็พยายามดีไซน์ให้ปรับแต่งได้เยอะ อย่างเช่นที่นั่งเนี่ยมองดูนี่คือมันบางมากนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเบาด้วยค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะจะนั่งหันหน้าออกหันหน้าเข้านะ หรือว่าจะมี space สำหรับการเก็บ รถเข็นผู้พิการ พวกนี้มันก็จะเกิดความคล่องตัวเพราะมันสามารถปรับแต่งได้มากยิ่งขึ้น space ดูดีมากๆค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่หลังคาต่ำนะคะ รุ่นที่หลังคาสูงน่าจะสูงขึ้นไปพอสมควรนิดนึงนะคะ เพื่อเอาไว้เก็บของโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่สามารถปรับแต่งมาใช้ในการขนส่งของหรือบรรทุกของได้ด้วยเหมือนกันนะ ไปดูฝั่งนั้นค่ะ คือฝั่งนั้นเนี่ยดูแล้วเหมือนแบบสามารถบรรทุกของได้หรือไปแคมปิ้งได้เลยด้วยซ้ำนี่รถตู้นะเนี่ยอึ้งล้ำมาก ล้ำสุดๆค่ะ จะมีแค่ด้านหน้าในส่วนของคนขับเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็น part ที่ fix ค่ะ ที่เหลือเนี่ยมันจะเหมือนกับสามารถปรับแต่งได้ตามการใช้งานในเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งคนหรือการขนส่งของประเภทต่างๆ ที่จะต้องมีการใช้ shelf หรือว่าการจัดเก็บที่แตกต่างกันเนี่ยก็สามารถคิดแล้วก็จัดแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต้องบอกว่าคอนเซปต์ลักษณะเนี้ยคือแพลตฟอร์มของเขาด้านล่างเนี่ยให้คุณ imagine นึกถึงสเก็ตบอร์ดค่ะ ซึ่งมีอะไรที่วางทับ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 ซ้อนๆเข้าไปอยู่บนสเก็ตบอร์ดนั่นแหละเป็นคอนเซปต์ของ modular ที่เขาทำการพัฒนาค่ะ สิ่งที่ fix สิ่งเดียวอย่างที่ซีบอกคนขับค่ะ เขามีชื่อเรียกด้วยนะ คือเคียเนี่ยเขาเรียกดีไซน์แบบนี้ว่า Life Module คือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเชื่อมกับตัวถังเลยด้วยการใช้ Mechanical Coupling และก็มีแม่เหล็กไฟฟ้าเอามายึดติดเข้าไว้ด้วยกันเลยทำให้เราปรับเปลี่ยนการใช้งานต่างๆ ได้ง่ายด้วยนะคะ รถคันนี้มีการตั้งโรงงานใหม่ในเกาหลีใต้เพื่อผลิตโดยเฉพาะ โดยจะเริ่มเดินสายการผลิตปี สองพันยี่สิบห้า แล้วคุณ คาดว่าจะมีกำลังการผลิตเนี่ยแสนห้าหมื่นคันนะคะ แล้วก็ขยายไปถึง สามแสน คัน เอาไปขายในตลาดโลกโหเห็นแบบนี้แล้วยังอยากใช้เลยอะค่ะ แต่สวยขนาดนี้เนี่ยมาแรกๆอาจจะไม่ค่อยอยากเอาไปใช้ขนของเท่าไหร่อะตรงนี้นะคะเป็นกล่อง ในการเก็บของต่างๆนะคะ ที่เขาเอาออกแบบมาแบบสวยมากๆเลยทุกคนแล้วสามารถใส่เข้าไปได้นะคะ เป็น สิบกว่ากล่องเลยที่อยู่ข้างในนี้ค่ะ แล้วดูแล้วแบบ futuristic มาก ถัดมาทางนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนนะ ให้กลายเป็น shelf เก็บของก็ได้นะคะ หรือว่าผลักเข้าไปแบบเป็นแนวนอนก็ได้ แต่ว่าสมมติเราเปิดท้ายขายของเนี่ยแล้วขับรถตู้คันนี้ไปแล้วแบบเราตั้งแบบนี้เลย สวยเลย พร้อมขายของทุกอย่างเลย นอกจากนั้นเนี่ยโมดูลถัดไปนะคะที่สามารถแบกเข้าไปอยู่ในรถคันนี้นะคะ แล้วก็ปรับแต่งได้ค่ะกางออกมานี้นะคะ เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวได้ สี่ คนนะคะ เวลาเราไปแคมปิ้งสบายๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้รถพ่วง หรือถ้าดันเก็บกลับไปเนี่ยโมดูลตัวนี้จะกลายเป็นเตียงจ้ะทุกคน และซีกำลังยืนอยู่ท้ายรถของ Kia พี วี วัน นะคะ นี่คือรุ่นเดียวค่ะที่มาจัดแสดงในครั้งนี้ที่เป็น fully autonomous คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนเองได้เลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลข้างในนี้นะคะ ในรุ่น พี วี เนี่ยเขาจะพยายามโชว์วิสัยทัศน์ของการที่สามารถเราปรับแต่งการใช้งานเพื่อโดยสารในเชิงพาณิชย์ในการขนส่งของ รวมไปถึงหาวิธีในการสร้างการจัดเก็บที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยความสบายใจและส่งของไปได้ด้วย เรามองจากมุมนี้เราเห็นเลยว่าไม่ได้มีแบบพวงมาลัยเลยค่ะ เหมือนกล่องกล่องนึงอะค่ะที่ติดล้อค่ะ แต่ใหญ่มากๆ มันก็พูดซะแบบนั้นก็ดูไม่ค่อยมงคล แต่ก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะจริงๆแล้วอะค่ะ เพราะว่าตัวกล่องอะเขามีความดีไซน์เหมือน ลังที่เป็นโลงศพอยู่เหมือนกันนะ เออ นี่ถ้าเก็บความเย็นด้วยหรืออะไรด้วยก็คือแบบ อาจจะเป็นอนาคตของปอเต็กตึงเลยก็ว่าได้ แต่ก็คือภาพรวมแล้วเนี่ยมองจากข้างหน้าน่ารัก น่ารักเลยนะคะ ยังดูมีความเป็นยานยนต์อยู่ ยังดูมีความเป็นรถยนต์อยู่ เพราะว่าเราจะเห็นแบบกล่องที่สามารถวิ่งส่งของเองได้ แต่ซึ่งหน้าตามันดูเป็นกล่องมาก อันนี้ยังดูมีความเป็นยานยนต์อยู่ค่ะ น่าสนใจเลยค่ะ และนี่ก็คือท้ายรถของ Kia พี วี เซเว่น นะคะ รุ่นหลังคาสูงค่ะ ซึ่งสามารถจะจัดเก็บของได้มากขึ้น เพราะว่าเพิ่ม room ของด้านบนระหว่างตัวของกับตัวหลังคานะขึ้นไปอีกนะคะ แต่คือดูมองดูแบบนี้ก็วางได้ค่อนข้างเยอะมากๆอยู่ค่ะ แบบว่าคนเข้าไปยืนกันได้เป็นสิบอะสิว่า คือถ้าเราลองซูมเข้าไปจะเห็นว่าผนังด้านในอะมันแบบเก็บเรียบนะ แต่ว่าสามารถกางออกมาใช้เป็นชั้นวางของ คุณเห็นไหมคะว่า surface หรือว่าพื้นผิวด้านนอกของรถเนี่ยยังสามารถเสียบ power socket เหมือนกับรางปลั๊กไฟอ่ะเข้าไปได้อีกด้วยค่ะ นี่ก็คือลำโพงค่ะ ซึ่งซีมั่นใจเลยว่าตรงกลางตรงกลางนี้นะคะ สามารถจ่ายไฟได้ให้ลำโพงทำงานได้ ให้ไฟติดได้ สามารถแขวนของได้ค่ะ อันนี้คือคอนเซปต์ดีไซน์ที่แบบน่าใช้สุดๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบกางเต็นท์แวะพักนะคะ รถคันนี้ก็จะเหมือนบ้านของเราเลยจริงๆนะ ถ้าเป็นร้านขายกาแฟนี่คือง่ายมากเลยอะเปิดท้ายขายของแล้วตรงนี้เป็น backdrop แล้วถ้าเกิดมีหลังคาอีกคือจบเลย เรียบร้อยเลย ตั้งโต๊ะอย่างเดียวทำมาหากินได้เลยอะ เดินมาสักระยะนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าปีนี้นะเคียนำเสนอแนวความคิดที่เชื่อมต่อความเป็นมนุษย์สูงมากนะคะ เพราะว่าหลุดจากการเป็นค่ายผู้พัฒนารถที่อยากจะทำรถโดยสารให้กับเรานั่งแบบนั้นฟังเพลงแบบนี้ entertainment แบบนั้นไปแล้ว เพราะว่านอกรถเนี่ยก็มาคิดถึงประสบการณ์ในการขนของเข้ามาในรถแล้วออกจากรถจะมานั่งกินข้าวกันยังไงด้วย ซึ่งซีคิดว่ามันเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจและก็แตกต่างจากค่ายผู้พัฒนารถอื่น ๆ พอสมควรเลยค่ะ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะคะว่ารุ่นใหม่ ๆ แบบนี้สามารถมาทำตลาดในประเทศไทยได้เมื่อไหร่ รอเลยล่ะค่ะ ปีนี้นะคะ Honda ประกาศจุดยืนชัดเจนในงาน CES สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ว่าเขาจะเข้าสู่โลกของ อี วี แบบเต็มตัวอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ เลยส่ง สอง โมเดลนะคะ ที่อยู่ในคอนเซปต์ Honda Zero Series ค่ะ ก็คือว่า Zero Emission นั่นแหละนะคะ คอนเซปต์ สอง ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของสิ่งที่จะเป็นอนาคตของ Honda ต่อไปในข้างหน้า ซึ่งเป็นคอนเซปต์นอกจากเป็น อี วี นะคะ คือปล่อย Zero Emission แล้วเนี่ย ยังจะเป็น Self Driving Car ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แต่ยังจะมีแถมพวงมาลัยมาให้เรานะคะ เผื่อว่าเกิดอะไรจะได้ manual ได้ค่ะสองซีรีส์ที่อยู่ข้างๆซีนี้นะคะ ตัวนี้สวยมากทุกคน ตัวนี้ข้างๆซีมีชื่อรุ่นว่า Saloon นะคะ และตัวนั้นค่ะมีชื่อรุ่นว่า Space Hub จะมีความแบบใช้งานในเมืองมากกว่า ตัวนี้มีความสปอร์ตนะคะ เหมาะกับแบบโอ้อยากขับทางไกลมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการวางจำหน่ายเลยนะคะ ว่าเริ่มต้นวางจำหน่ายเมื่อไหร่ แต่ว่าแน่นอนเขาจะมาเขาจะมา อยากให้ทุกๆคนสปอตไลท์ไปที่โลโก้ตัว H นะคะ ที่มีการ redesign ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะวันนี้ H ข้างบนจะมีความป้านๆให้เห็นว่าเออเปลี่ยนจุดยืนนิดนึงนะคะ แต่ยังคงความเป็น Honda นะคะ อนาคตของ Honda ก็หน้าตาแบบนี้แหละค่ะ สวยไหมล่ะคะ จะเห็นว่าพอหมุนมาด้านข้างนี้นะคะ โอ้โห น่าสงสัยมาก เพราะว่าประตูเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังคือสวยงามมากนะคะ ดูสิ ดูไฟสิ รถในยุคถัดไปอะไฟในเส้นแสงเอยจอเอยมาเต็มมากทุกคนจ๋า แต่ก็ไม่คุ้นเลยไม่มีท่อไอเสีย <laughs> ไม่คุ้นเลย คือต้องบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าซุปเปอร์คาร์นะคะ เขาตั้งใจจะทำ saloon มาเป็นรถซีดาน แต่ว่าเป็นรุ่นเรือธงนะคะ คุณจะเห็นว่าซูมไปใกล้ๆค่ะ ช่วงล่างนี้ต่ำนะคะ เรียกว่าแทบจะติดพื้นเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่เขาแบบอยากให้มันลู่ลมค่ะ ห้องโดยสารซูมเข้าไปจะเห็นว่ากว้างขวางเลย แล้วก็แผงควบคุมในรถเนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Human Machine Interface เอช เอ็ม ไอ ค่ะ เน้นการใช้งานที่ง่ายค่ะ ทุกคนคะ Honda Zero Series นี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ขับเคลื่อนด้วย สาม หัวใจสำคัญสำคัญของเขานะคะ นั่นก็คือระบบมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์ และระบบในการส่งกำลังค่ะ ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็คือเขาใส่เทคโนโลยีใหม่นะ เป็นระบบที่ชื่อว่า Steer by Wire และ Motion Control Management System เอาความเชี่ยวชาญจากการพัฒนาหุ่นยนต์ของ Honda เนี่ยมาใช้ควบคุมด้วยการสั่งงานท่าทาง ช่วยในการขับขี่ในหลายสถานการณ์ให้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากโฉมโฉบเฉี่ยวแล้ว ยังท่าทางการขับมีความฉลาดมากอีกด้วยนะ เปิดประตูให้ดูแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าประตูนี้คือจะเรียกว่ากรรไกรก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่ามันเปิดแบบอีกแนวเลยเหมือนประตู Gullwing มากกว่านะคะ คือเปิดอ้าขึ้นมาแบบอ้าจักแร้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จุดที่สามารถเชื่อมโยงคนในรถเข้าไว้ด้วยกันก็คือจอค่ะ จะเห็นว่าด้านหน้าของการขับขี่เนี่ยจะมีจอที่ทำให้คนที่นั่งด้านหลังมองเห็นได้ด้วยนะคะ อยู่ตรงเบาะของรถ ซึ่งมันจะ sync กันด้วยค่ะ คือรถทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบในการช่วยขับนะคะ ที่ทำงานคู่กับซอฟต์แวร์ของ Sensing Elite นะคะ ซึ่งเป็นระบบไร้คนขับระดับ สอง นะคะ ที่เริ่มใช้ในญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น Honda Legend โดยระบบนั้นเนี่ยจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ สามารถต่อยอดเป็นระบบไร้คนขับ ด้วยการผสานการทำงาน เอ ไอ เข้าไปอีกในการตรวจจับจดจำวัตถุ รวมถึงสอดส่องการขับขี่ได้เหมือนคนเลยค่ะ และสามารถประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าได้นะ ที่ เอ ไอ สามารถจะเรียนรู้พฤติกรรมเข้าใจและสามารถแนะนำคนขับได้ค่ะ ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการออกแบบข้างในเนี่ยเขาเรียกว่า mono space ทุกคน คือเป็นการหันหน้าเข้าหากัน เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะใช้รถเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงคนให้หันหน้าเข้ามาคุยกัน เออ จากที่แบบปกติเนี่ยนั่งแล้วเราพุ่งไปข้างหน้าด้วยกัน ที่นั่งด้านหน้าที่นั่งด้านหลัง ตอนนี้นั่งหันหากันแบบนี้เลยค่ะ เก๋มาก แล้วมันดูแบบเหมาะสมที่จะเป็น self driving car จริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะ enjoy การเดินทางมากยิ่งขึ้น เมื่อเราไม่ต้องขับเอง ก็มายืนชื่นชมความงามด้านหน้าด้านหลังกันเต็มที่นะคะ เขาบอกว่า Honda ใน Zero Series เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะคะ จะวิ่งจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีในการเสียบชาร์จเท่านั้นเองนะ แถมเคลมด้วยว่าถึงเราใช้งานตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไป สิบ ปีเนี่ย ก็จะอัตราเสื่อมลดลงเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เป็นไง การชูจุดขายในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นการประกาศจุดยืนที่สำคัญสำคัญของการจริงจัง เอาจริงเอาจังแล้วนะกับ Honda ที่จะมาสู่โลกของรถยนต์พลังงานทดแทนค่ะ และก็มาแบบล้ำมาเต็มด้วยสิ สวยด้วย เก่งด้วย และรักโลกด้วย ใครๆก็คงอยากจะได้แล้วก็รอคอยใช่ไหมคะ รีบออกมาเร็วๆนะคะเพ่ หลังจากที่ซีได้พาไปดู Futuristic Car ของทาง Honda ไปที่เรียบร้อย วันนี้พามาดูสิ่งที่จับต้องได้เลยนะคะ เพราะเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นั่นก็คือ Sony Afeela นะคะ ที่ร่วมมือกันกับทางของ Honda ด้วยกัน เมื่อ Sony กับ Honda แต่งงานกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือขอ สาม คำค่ะ สาม คำนี้คือคำจำกัดความสำคัญสำคัญของคำว่า Afeela นั่นก็คือ Autonomy Affinity แล้วก็ Augmentation แน่นอนว่าบริษัทแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายืนยันว่าเรื่องของความปลอดภัยและระบบในการขับขี่จะต้องเป็นที่สุดของที่สุดที่พัฒนาออกมาแล้ว ผู้ใช้ ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายด้วยกันค่ะ เวอร์ชันนี้คือเขาปรับโฉมหลายจุดนะ เริ่มตั้งแต่ตัวถังเนี่ยยาวขึ้น ศูนย์จุดแปด นิ้วนะ มีการปรับกันชนของเขาเป็นแบบใหม่ ตรงจมูกจะยื่นออกมาจากด้านหน้าเนี่ยจะมีจอแสดงผลดิจิตอลเห็นไหม แล้วก็ด้านหลังมีการปรับโฉมฝากระโปรงกันชนแล้วก็ไฟท้าย มาปีนี้ Afeela เนี่ยเรียกเสียงฮือฮามากนะคะ เพราะว่าบนเวทีเนี่ยเขาใช้จอยสติ๊ก PlayStation ไฟว์ ในการควบคุมรถค่ะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อบ้าไปแล้ว และนี่นะคะคือพวงมาลัยที่ดูแล้วหน้าตา futuristic สุดๆ ค่ะ จอด้านในไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นโซนี่แล้วเขาจัดเต็มเรื่องระบบความบันเทิง media ความสนุกสนานแน่นอน จะเห็นว่าสิ่งที่showcase อยู่ด้านในนี้นะคะ ใช้จอเป็นแผงเดียวกันทั้งหมดเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ future มันคืออย่างนี้นี่เอง เปิดประตูด้วยการจดจำใบหน้าเป็น face detection ค่ะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยก็กำลังสงสัยอยู่ว่าเออปุ่มเปิดประตูอยู่ตรงไหนอยู่ข้างๆ ตรงกรอบกระจกอะแบบปุ่มเดียวอะค่ะ หรือไม่ก็คือ face recognition เอาหน้าไปส่องปุ๊บประตูเปิดเลยค่ะทุกคน ว้าวมาก อย่างที่บอกนะคะโซนี่เนี่ยเขาเก่งเรื่องการทำพวกมัลติมีเดียมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องของประสบการณ์ในการขับขี่มากนะคะ ถึงว่าเทคโนโลยีข้างในเนี่ยจะอัดแน่นแบบพยายามจะ advance ที่สุดเลยนะคะ เพื่อเสริมความสะดวกสบายในการขับขี่เนี่ยแต่ว่าเขาพยายามจะเสิร์ฟให้ดูมีความง่าย มีความแบบไม่รบกวนระหว่างทางในการขับขี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาพยายามบวกรวมนะคะให้เห็นว่าระบบการขับขี่จริงจะเป็นยังไงนะคะ เห็นหน้าจอตรงนี้ไหมคะ เป็นการ demo ที่ดูดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นการ merge ระบบการขับขี่จริง และก็หน้าจอเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันในรถนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอที่ผู้ขับกำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นหน้าจอ สาม มิติค่ะ เป็นเกมด้วยอะตรงกลางอะมีกอซิลล่าอยู่นะตัดผ่านนะคะ และนี่นะคะก็คือตัว concept car นะคะที่จะโชว์ให้เห็นว่ากำลังจะมีใช้แล้วนะคะสำหรับ Mercedes-Benz Operating System ดูหน้าตาโฉบเฉี่ยว สีสันสวยงามมาพร้อมกับความฉลาดของ Virtual Assistant และ Navigation แบบจัดเต็มจริงๆ รวมไปถึงเรื่องของความบันเทิง เก็บทุกเม็ดหมดเลยค่ะ ไม่แบ่งให้ใครเลยค่ะสำหรับ Mercedes-Benz ในปีนี้ คือปีนี้นะคะใน CES สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Mercedes-Benz นะคะก็พยายามพูดถึงเรื่องของ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัว Assistant ของ Mercedes-Benz ที่เขาพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของ เอ็ม บี โอ เอส คือ Operating System ที่ Mercedes-Benz พัฒนาขึ้นเองค่ะ แน่นอนว่าหัวใจสำคัญของรถยนต์ในปีนี้ก็คือเรื่องของระบบและก็ซอฟต์แวร์ภายในตัวรถในการขับเคลื่อน เรื่องที่จะอยากลองมากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Virtual Assistant นะคะ ที่ใส่ความฉลาดของเรื่องของ Generative เอ ไอ นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น Assistant หรือผู้ช่วยเสมือนจริงที่มีความเหมือนมนุษย์และก็สมจริงมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ การปรับแต่งของระบบและก็การทำงานภายในนี้นะคะ บอกได้เลยว่านอกเหนือจากการดีไซน์ที่ดูแล้วเนี่ยมีความ luxury มาก ๆ แล้ว ยังรู้สึกสบายตากับตัวกราฟิกต่างๆ ที่มันมีความเป็น ทรี ดี มาก ๆ ด้วยอ่ะ น่าใช้สุด ๆ ไปเลยค่ะ นี่คือหน้าตา interface ที่เกิดขึ้นภายในตัวรถนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นหน้าจอของผู้ขับขี่นะคะ หรือว่าหน้าจอกลางนะคะ รวมไปถึงหน้าจอในการนั่งอยู่นะคะ เป็น ชิ้นเดียวกันเลยค่ะ ดูแล้วแบบสบายตามากๆ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ารถหรือเรือนะคะ แต่ว่าภาพพจน์ของรถยนต์ Mercedes-Benz ในรุ่นถัดๆไปนะในอนาคตเนี่ยเขาเอามาโชว์ในวันนี้ให้เราเห็นแล้วค่ะว่าอนาคตที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์ไซไฟเนี่ยระบบภายในรถยนต์เนี่ยทำแบบนี้ได้แล้วจริงๆในวันนี้ เพราะเขาเอา generative เอ ไอ เนี่ยมาใช้รวมไปถึง Engine Game สาม มิตินะที่เอามาผนวกกับระบบ Navigation System ในการนำทางของเราค่ะ มันคือสุดยอด โอ เอส ที่ Mercedes-Benz เอามาให้เราดูในปีนี้แล้วแบบเห็นแล้วรู้สึกใจเต้นรัวเลยจริงๆค่ะ รู้สึกอยากใช้มากๆ รู้สึกว่ามันฉลาด ภาพสวย ประสบการณ์หรูหรา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งหรูทั้งล้ำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชอบในการที่ประตูเปิดได้กว้างขนาดนี้คือก้าวขาเข้ามานี่คือสบายมาก เมื่อสักครู่นั่งฟัง demo อยู่ข้างหลังค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราจะมาสัมผัสประสบการณ์ เอ็ม บี โอ เอส Operating System ที่ Mercedes-Benz พัฒนาขึ้นเองค่ะ ทุกคนบอกว่ามันคือ Virtual Assistant ที่ฉลาดมากๆ ที่ฝังเข้ามาอยู่ในรถนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ฉลาดอย่างเดียว Operating System ทั้งหมดนี้ยังให้รายละเอียดของการทำงานแบบ Proactive Generative เอ ไอ อีกด้วย Proactive ก็คือการทำงานในเชิงรุกมาก ๆ เลยนะคะ ในการพยายามจะแนะนำสรรหาคำตอบมาให้ เราเปลี่ยนปกเพลงของเรานะคะ เราเลื่อนเข้าไปฟังเพลงที่เราต้องการจะชอบเนี่ย background ข้างหลังจะมีความเชื่อมโยงกับเพลงที่เราเลือกด้วย ด้วยการใช้ Generative เอ ไอ ทำภาพนั่นเอง นอกจากเรื่อง Operating System ที่เห็นภาพแบบจัดเต็มมากแล้วนะคะ ในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันเนี่ย เรื่องระบบเสียง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Sound Drive เนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยจะมีการ demo ให้ได้ดูนะคะ แต่เป็นการร่วมมือกับการสร้างประสบการณ์ของทาง Will I Am ค่ะ ในการคิดว่าประสบการณ์เสียงแบบไหนนะ ที่ทำให้เราอะรู้สึกไปพร้อม ๆ กันตลอดเส้นทางเลย แน่นอนว่ากล้องก็เหมือนดวงตาค่ะ ระบบความคิดเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราง่วงนอนหรืออะไรแบบนี้ ระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ก็จะตามมาจากประสบการณ์ในการขับขี่ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออยู่ใน Mercedes-Benz ในรุ่นอนาคตที่เรากำลังจะได้ใช้เร็วๆนี้แล้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นทุกคนซีเห็นแบบสื่อหลายสำนักมากเขารีวิวว่า Virtual Assistant นะของแบบรอบนี้ที่ Mercedes-Benz ปล่อยออกมาเนี่ยอ้าปากค้างจริงๆนะคะ คือมาเห็นเองเนี่ยคือรู้สึกว่ากราฟิกเนี่ยสวยสุดๆ คือมันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆอะเหมือนกราฟิกของเกมที่แบบมีความเป็นสามมิติอะแล้วก็ระบบ Virtual Assistant ที่เขามาคุยมาแนะนำเรานะคะ เราสามารถคุยได้แบบเป็นธรรมชาติอะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบพยายามใส่เป็น keyword อะเหมือนเราบอกเลยว่าเราจะไปชาร์จรถ แล้วเราอยากจะไปกินข้าวตรงย่านที่ใกล้ๆ พอมันแนะนำร้านอาหารอันนึงมาเราบอกว่าโอ๊ยไม่เอารถแบตจะหมดเดี๋ยวช่วยไปหาที่ fast charge ได้ไหม ก็เลยแนะนำอีกร้านอาหารหนึ่งที่เป็น steakhouse ที่แบบมีที่จอดรถมีอะไร แล้วแบบกราฟิกระหว่างที่เขาแนะนำอะมันถอยกลับมาให้ดูด้วยว่าแผนที่อะไรอยู่ตรงไหน ถ้าไม่เลือกร้านนั้นแผนที่อยู่ตรงนี้คือแบบ พระเจ้าในหนังเลยเหมือนแบบ ยิ่งกว่าจาวิสในหนังอะและประสบการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ จะอยู่ในรถยนต์ ซี แอล เอ นะคะ หรือว่า A-Class ที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้นะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ในปีนี้ก็คงจะมีเปิดตัวออกมาให้ได้เห็นค่ะสำหรับ Mercedes-Benz Operating System ค่ะ ทาง แอล จี นะคะเขาก็เห็นช่องว่างในการทำเรื่องของ Software Defined Vehicle นะคะ ที่ชื่อว่า แอล จี Alphable นะคะชื่อแปลกมากเป็นเหมือนคำว่า able แต่ว่าเป็นตัวหนังสือ Alpha ที่เป็นแทนตัว A ข้างในเนี่ยจะเห็นเทคโนโลยีของจอแสดงผลหลากหลายลักษณะด้วยกันนะคะ ที่ แอล จี มองว่าเออต่อไปรถยนต์เนี่ยมันจะใช้ซอฟต์แวร์ในการขับเคลื่อนค่อนข้างเยอะ เหมือนอุปกรณ์ ไอ ที ขนาดที่มีใหญ่ ๆ แล้วติดล้อนึกออกไหมคะทำให้น่าจะสามารถขายจอและทำจอเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นของการขับขี่และความบันเทิงของผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเองค่ะ นั่นก็เลยเป็นเทคโนโลยีที่เสริมเข้าไปทำให้รถยนต์นั้น นอกจากมีความไฮเทคมากขึ้นแล้วนะคะ ยังทำให้การใช้งานระบบต่างๆ ที่อยู่ภายในรถเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เต็มอิ่มกันไปจริง ๆ นะคะ ทั้งกับคอนเซปต์ของการเปิดตัวแห่งโลกอนาคต และในอนาคตอันใกล้นี้ซีมั่นใจว่าเราเก็บเงินเอาไว้เลยนะคะ และก็รักษาสุขภาพเราไว้เป็นอย่างดี เพื่อให้เราได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ดี ๆ แบบนี้ค่ะ